สามคนเหรอไบร์ทวันนี้
อืม
โซ่ไม่มีแล้วเหรอ
โซ่ไปเกาหลี
เออ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เที่ยว ไปเที่ยว
เจอกันได้
ไปกันได้ไง ไปไม่ได้ไปเที่ยวเลย ไปไม่ได้ไปเที่ยว
ไม่งาน
ไม่เคยไปเที่ยวกับเพื่อนเลย
งานเยอะเลย
อยากไป อังกฤษจัง
อังกฤษ
ไปอังกฤษ
ฮัลโหล
จะไปดูสนาม
ฝากขอเลย
พี่ตูนไปนี่
เออพี่ตูนไปกับเบอร์
ใช่
โคตรเท่อะแขกแบบ VIP แล้วอ่ะพี่ตูน
ฉันหลบจากเย็นวันนี้มาเย็นนี่มาบ่ายหน้า
ใช่อยู่
ไม่ผิดนะปอไม่ผิดพี่ไม่ผิด
เพราะว่าเขาบอกว่าแบบเป็นซูเปอร์สตาร์ในไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผิดคือพี่ไก่ยังไม่ก็เลยสัก
มีว่างไปดัน
นั่งข้างเซอร์อย่างเงี้ย
เออยังไปดูไหม
ไอโฟนหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าซัมซุง
พี่ไก่จะจัด ให้ไบร์ทไปดูบอลที่อังกฤษ
นี่ ดูซัมซุง3 ปีกับไอโฟนปีนี้
16นะ
ต้องการสื่ออะไร
18
ใช่ไหมมีปะ
ที่มาสนามศุภ
อ๋อนึกว่าติ๊บ
อ้าวทำไมหาย
ใครมา
บ้านบีเอ็มนี่อะไรนะวันไหนนะ มีปะ
ยังไม่ได้สรุป
อ๋อยังไม่สรุป
ไม่สรุปมัน
อังกฤษ
มันมีงานคูปอง
ไปแมนยู
อยากไปไหน
คูปอง
ไปดูแมนยูเตะ
8 18 8 8
18ทำไมนะ
งานคูปองไงร้องเพลง
วันที่8วันเสาร์
ที่พระพิฆเนศอะค่ะ
เอาวันเสาร์วันไหน
ไม่แตะนิ้วทีนึงเนี่ยมัน
มีแต่แก่ๆอ่ะไม่รู้จัก
เอ้า
ใครอ่ะ
คุยกับลิเวอร์พูลเว้ยคุยกับลิเวอร์พูลบอกเฮ้ยแมนยูเอาแต่เด็กมาดูดิอย่างเงี้ยเดี๋ยวหาลิเวอร์พูลตบเด็กบอก
คืองานอะไร
ดูดิแมนยูมาแต่เด็กๆอ่ะ นี่ต้องคิดแล้วนะเนี่ยเอาแต่เด็กๆมา
มาแข่งหรือมาอะไรอ่ะ
มันเหมือนเตะโชว์นะเหมือนเตะโชว์แหละนะ
มาทำอะไรอ่ะ
Battle of the Red Angel Tour ของแมคโดนัลล์ไป
คือใบไม่รู้จักเลยนะนักกีฬา
รู้อาจจะรู้จักแต่ก็ไม่ได้กินไงเพราะว่าเราไม่ได้ดูยุคนั้น
สงสัยเป็นเพราะไม่ได้เช็ค
รับ
แล้วก็ไง
ตอนนี้
ตอนนี้เปลี่ยนใจยังชอบใคร
ลูนี่เริ่มกากแล้ว
ดูนี่เริ่มกาก แล้วใครเก่ง
แล้วมันจะเป็นคนไหนต่อ
ควรเนาะควร
จริงเหรออยู่ที่เป็นเพราะว่า
เดี๋ยวไปเหรอ
เออแต่พี่ทำขนมเลอะเทอะแล้ว
แต่ถ่ายกับมาต่อ
ที่เก็บการหรือยัง
เออว่ะเออจริงด้วยเพราะมันสกปรก
ถ่ายแล้วมันจะไม่สวย มีหมอกมาควันเชียร์มานี่เลย
เออจริงว่ะ ถึงว่าทำไมถ่ายไปไม่เคยชัด
เหมือนฝนจะตกแล้ว
อะไร
แจก
ทีละคนเหรอ
แจกกล้องนี่คือจะไป
กัน
ต้องรีบขนาดนั้น
นี่คือจะลำแล้วใช่ไหม จะลำหรือจะหลับนะ
พรุ่งนี้เที่ยงครึ่งนะ
ไปทำเนียบขาว ไว้เอามาได้ยังไงมันอยู่ในหัวไว้ได้ยังไงคำนี้
ดูหนัง
ดูหนังเยอะเกิน
น้องเขาจะขอถ่ายรูปด้วย
เอาเลย